สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญ เดี๋ยวคลิปนี้ <coughs> มาแกะกล่องดูสักกล่องหนึ่งนะครับ มีส่งเข้ามาขายนะครับ ก็ มาแกะดึกสักหน่อยแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยเจ้าของเหรียญด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ยุ่งนะครับ ก็ <laughs> ช้าหน่อยไม่เป็นไรนะครับ นี่ส่งมาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ก็แกะเลยนะครับ แกะเลยนะครับ รีบแกะรีบโอนเลยนะครับ เดี๋ยวเช็คเหรียญเสร็จก็เดี๋ยวโอนเงินเลยนะครับ <coughs> ส่งมาขายเมื่อวันที่ 25 นะครับ 25 มีนาคมนะครับ 2566 นะครับ นี่มาแกะกล่อง 2 ทุ่มแล้วนะครับ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ก็ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ สำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับ ต้องการจะขายก็ เน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีจดหมายอยู่นะครับ เดี๋ยวผมรีบแกะให้เลยนะครับ ก็ระหว่างที่แกะเดี๋ยวผมแนะนำด้วยนะครับ ช่องผมนะครับ SaranromCoinChannel นะครับ เป็นช่องที่เน้นรับซื้อเหรียญนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ แต่ว่าช่วงหลังอาจ จะมีการรับซื้อเหรียญแปลกเหรียญแบบ error coin เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเหรียญแปลก <coughs> บางเหรียญอ่ะคือผมก็ตามหาเพื่อที่จะเก็บสะสมด้วยนะครับ ผมก็เหมือนเหรียญหลักๆที่รับซื้อก็ซื้อมาขายไปนะครับ แต่ว่าเหรียญย่อยๆไม่ใช่เหรียญย่อยๆ เหรียญแบบหายาก ผมก็จะซื้อเก็บสะสมนะครับ ผมจะซื้อเหรียญส่งเกรดนะครับ เหมือนแบบนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง หาเหรียญเกรดอยู่นะครับ เหรียญพวกเหรียญแปลกๆพวกนี้นะครับ เหรียญสวยๆ ก็เอามาเก็บสะสมนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ลองส่งรูปมาดูได้นะครับ รายละเอียดก็ดูตามคลิปต่างๆได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเลขที่บัญชีนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญตรงนี้ดีกว่านะครับ ก็ดูอาจจะไม่ได้เจาะจงรายละเอียด มากมายนะครับ แต่ว่าจะพยายามให้ดู เหรียญนะครับ <coughs> มาดูนะครับ เดี๋ยวไล่ดูกันเลยนะครับ ดูไปทีละอย่างเลยนะครับ เหรียญ1 บาทตราแผ่นดินนะครับ นี่นะครับ ราคาไม่สูงนะครับ ผมซื้อเหรียญละ 3-4 บาทนะครับ ก็ราคาไม่สูง สามารถ เก็บไว้ก่อนได้ หรือว่าสอบถามหลาย ๆ ช่องได้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือไม่เยอะนะครับ ก็ ซื้อได้นะครับ พร้อมกับรายการเหรียญพวกนี้เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวแยกประเภทดีกว่านะครับ เอาเหรียญเก่าก่อนนะครับ5 บาทเรือหงส์นะครับ เหรียญ5 บาทเรือหงส์ก็ไม่ใช่เหรียญหลักๆ ที่ผมรับซื้อนะครับ อันนี้ปี 30 พบเจอบ่อยนะครับ ก็มีเหรียญ2เหรียญอ่ะ ก็คือแนะนำให้เก็บไว้ก่อนนะครับ แต่อันนี้ส่งมาขาย2เหรียญเพราะว่ามีรายการอื่นๆมาด้วยนะครับ <coughs> ได้มา2เหรียญนะครับ คุดเฉียงนะครับ1เหรียญ5 บาทคุดเฉียง นี่นะครับ อันนี้ปี 31 นะครับ ปี31นะครับผมซื้อเหรียญละ20นะครับ ก็ราคา <laughs> อาจจะไม่สูงนะครับเพราะว่าผมเน้น หลักๆมากกว่านะครับอันนี้ก็เป็น1บาทรุ่นเก่านะครับ1บาทรุ่นเก่านะครับ1บาท เรือหงส์น่าจะเป็นแบบปกตินะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ดูเลยแล้วกันนะครับก็ถ้าเกิดใช้เวลานานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ผมซื้อเหรียญละ2บาทนะครับแจ้งราคาให้ชัดๆเลยนะครับเผื่อว่า ท่านจะได้รู้ราคานะครับว่าอ๋อซื้อ2บาทเหรอส่งไปขายช่องอื่นดีกว่าอันนั้นก็คือก็ได้นะครับคือผมไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อเท่าไหร่นะครับแต่ก็คือถ้ารับราคาได้อยากจะขายผมก็รับซื้อให้นะครับผมก็อาจจะขายออกแค่เหรียญละ2.50 บาทแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบเนี้ยแบบธรรมดานะครับราคาไม่สูงแต่ว่าถ้าใครมีเยอะๆ ใครมีแบบนี้เยอะๆลองสังเกตดูนะครับถ้าเป็นแบบ <coughs> off center แบบเนี้ย นะครับ off center ก็คือปั๊มเบี้ยวแบบเนี้ยนะครับมีราคานะครับยิ่งสวยยิ่งแพงนะครับ <coughs> จากแบบเนี้ย แบบนี้2บาทนะครับ ถ้าสวยๆแบบเนี้ยหลักพันนะครับก็ลองสังเกตดูดีๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูชัดๆนะครับ off center ก็คือปั๊มเบี้ยวปั๊มไม่ตรงนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ อันนี้ส่งเกรดแล้วนะครับ มีอะไรอีก มีอันนี้ เหรียญ10 บาทกรมบัญชีกลางนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ ประมาณว่าเป็นเหรียญตัวติดนะครับมีหลายๆท่านบางท่านไม่ใช่หลายท่านบางท่านถามว่าเหรียญตัวติดคืออะไรนะครับเหรียญตัวติดก็เป็นคำที่เรียกติดปากกัน ในกลุ่มพ่อค้าในกลุ่มนักสะสมนะครับก็ประมาณว่าเป็นเหรียญผลิตน้อยแล้วก็เป็นเหรียญที่หายากกว่าปกตินะครับก็คือเขาจะเรียกว่าเหรียญตัวติดนะครับบางคนก็เรียกเหรียญตัวติดผลิตน้อยยกตัวอย่างเช่น <coughs> เหมือนวาระเนี่ยกรมบัญชีกลางนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดนะครับ เหมือนแบบเนี้ย ราคารับซื้อผมซื้อตอนนี้ไม่เกินเหรียญละไม่เกิน13บาทนะครับก็เป็นเหรียญวาระธรรมดานะครับอันนี้ก็คือคละวาระมานะครับก็มีบางวาระที่ยังไม่ได้รับซื้อนะครับก็จะแจ้งรายละเอียดให้นะครับเหมือนวาระแบบเนี้ย วาระธรรมดานะครับก็จะซื้อไม่เกิน13บาทถ้าเป็นแบบเนี้ยตัวติดนะครับเหรียญตัวติดกรมบัญชีกลางแบบนี้ผมซื้อ30นะครับ มีกรมบัญชีกลางมีกรมศิลปากรที่ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศแล้วก็80 ปีเจ้าฟ้าเพชรรัตน์70 ปีราชบัณฑิตไม่แน่ใจว่า70 ปีราชบัณฑิตหรือเปล่านะครับแต่ว่าราชบัณฑิตนะครับก็เป็นตัวติดออมสินก็เป็นตัวติดด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็เอาเท่าที่จำได้นะครับ อันนี้มามีอีกนะครับมีเป็นเหรียญ หลังวัดนะครับ อันนี้หลังวัดนะครับ <coughs> แบบปกตินะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อแบบนี้เท่าไหร่นะครับ ผมจะเน้นรับซื้อหลังวัด พระเศียรเล็กมากกว่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปพระเศียรเล็กให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือแบบปกตินะครับ ที่ส่งให้ผมดูเยอะๆนะครับ ก็เหรียญละไม่เกิน2บาทนะครับ ก็คืออย่างที่บอกนะครับ แนะนำให้เก็บก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าขาย2บาทคือบางคนคิดว่า มันไม่คุ้มนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะซื้อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันขายก็ขายออกยากนะครับ ขายก็ เหรียญละ2.50 บาทไม่รู้จะออก <laughs> หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมก็เน้นรับซื้อเหรียญหลักๆมากกว่านะครับ2บาท2บาทที่รับซื้ออยู่ก็มีปี50นะครับ ปี50ผมซื้อ เหรียญละ6บาทนะครับ ซื้อ6ขาย8นะครับ2บาทปี50ผมซื้อ6บาท ผมขาย8บาทนะครับ ก็ ยังมีลูกค้าสั่งมาอยู่นะครับ ก็ราคาตามต้นทุนนะครับ ส่วนที่รับซื้ออีกก็มีปี51นะครับ อันนี้คือรีวิวเหรียญที่ส่งมาขายเลยนะครับ แจ้งราคาให้ทราบนะครับ ปี51ผมจะซื้ออยู่เหรียญละ4บาทนะครับ ปี51นะครับ ตัวนี้จะ ยังไงอ่ะ ขายออกยากสักหน่อยนะครับ ผมขายออกแค่เหรียญละ4.50 บาทนะครับ เหรียญหนึ่งอ่ะผมได้กำไร50ตังค์นะครับ ซึ่งก็ไม่ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าถือว่าช่วยซื้อในกรณีที่มีเหรียญอื่นๆมาขายนะครับ ก็ มันก็พอขายได้แหละนะครับ ผมก็ขายออกช่วงนี้100เหรียญผมขายออกอยู่450นะครับ ก่อนหน้านี้เคยขาย550แต่ว่า550ออกยากนะครับ ก็ต้องมาขาย500 500ออกยากก็ต้องมาขาย450นะครับ ธรรมดานะครับของพ่อค้าคือ โดยเฉพาะพ่อค้าสไตล์ผมอ่ะผมจะเน้นขายเร็วนะครับ ก็คือไม่อยากจะลดราคาในการรับซื้อ นะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะครับ ก็คือก็ ถ้าซื้อไหวก็ยังซื้ออยู่นะครับ อันนี้ผ่านไปนะครับ กองนี้ก็คือรีวิวให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ เหรียญในกลุ่ม เหรียญหมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปแจ้งไปนะครับ10 บาทปี44นะครับ ปี44นะครับ ได้มาด้วย อันนี้ปี41ก็ได้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวดูไปทีละชนิดนะครับ ปี44แล้วก็ปี43ปี43ได้มา3เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ ลองดูเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่า มันเป็นเหรียญที่เรายังพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับปี42นะครับ ก็ได้มาเช่นเดียวกันนะครับ ก็สมาชิก FC ท่านนี้นะครับ ผม ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าคุยกันแล้วแล้วก็ ขอเรียกว่าพี่แล้วกันนะครับ <laughs> เป็น FC เป็นสมาชิกจากจังหวัดจันทบุรีนะครับบอกว่าเคยส่งมาขายครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยผมอาจจะจำไม่ได้เพราะว่ามีส่งมาขายกันแบบ ก็ไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่แต่ก็คือมีส่งกันมาเยอะผมก็คุยกับหลายท่านนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนผมจำไม่ได้ว่าเคยส่งมาขายแล้วผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า จำไม่ได้จริงๆนะครับแต่ก็เหมือนกับคุยกันคุ้นเคยนะครับก็น่าจะเคยส่งมาขายแล้วนะครับ มีนะครับ ปี42นะครับเดี๋ยวผมเช็คเหรียญแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมโอนเงินให้นะครับ ปี42นะครับอันนี้นะครับส่งมาขายได้จริงๆนะครับแต่ว่าหลายๆท่านที่ไม่ได้ดูคลิปนะครับดูแค่หน้าปกคลิป <laughs> มีบางท่านนะครับดูแค่หน้าปกคลิปแล้วคอมเมนต์เกือบทุกคลิปนะครับบอกว่า ติดต่อยังไงอยากส่งไปขายนะครับ ผมก็ ไปตอบคอมเมนต์ท่านนะครับ แต่ท่านไม่ได้กลับมาอ่านหรือเปล่าเม้นลอยๆไว้นะครับซึ่งการสื่อสารน่ะ มันจะไม่ได้คุยกันเลยนะครับขนาดบางท่าน ส่งไลน์มาให้ผมนะครับยังใช้เวลาหลายวันเลยกว่าจะได้ตอบกลับนะครับก็คือ เน้นส่งมาทางไลน์ดีกว่าถ้าท่าน หลายๆท่านนะได้ดูคลิปนะครับ คือช่องทางติดต่อผมก็แจ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับรายละเอียดเหรียญที่ผมรับซื้อผมก็บอกตลอดนะครับอันไหนซื้อผมก็บอกซื้อรูปที่ส่งมาให้ผมดูอันไหนไม่ซื้อผมก็บอกไม่ซื้อ ผมก็บอกตรงๆนะครับผมพยายามทำอะไรให้มันชัดเจนจะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่ายเพียงแค่ท่านไม่มาดูคลิปนะครับก็เลยไม่เข้าใจนะครับก็มีบ่น คุยอย่างเดียวไม่ซื้อไม่ใช่ผมนะครับคุยอย่างเดียวไม่ซื้อนะครับท่านไปดูนะครับว่าคุยอย่างเดียวไม่ซื้อช่องไหนนะครับ <laughs> อันนี้10 บาทปี34นะครับ เนี่ยได้มา3เหรียญนะครับก็เหรียญย่อยๆแบบนี้นะครับเก็บได้นะครับ เหรียญย่อยๆเหรียญแบบเนี้ยที่ผมทำคลิปอ่ะ เก็บได้นะครับเก็บเพื่อเก็งกำไรในอนาคตก็ได้หรือว่าถ้าจะขายวันเนี้ยผมก็รับซื้อนะครับอันนี้10 บาทปี41ก็ได้มา2เหรียญนะครับ10 บาทปี41ผมซื้อ80 90แค่นั้นเองนะครับ นี่นะครับอันนี้น่าจะได้สัก90นะครับเหรียญละ90นะครับก็ ขยายความนิดนึงนะครับสำหรับท่านที่คิดว่าเหรียญขายไม่ได้นะครับใช้ดีกว่านะครับยกตัวอย่างเหมือนเหรียญ10 บาทปี41นะครับผมไม่ได้เปรียบเทียบกับช่องอื่นนะครับผมพยายามอธิบาย ให้เห็นภาพให้คนที่ไม่รู้ได้เข้าใจนะครับเหรียญ10 บาทปี41นะครับถ้าท่านเจอในระบบหมุนเวียน ท่านไม่รู้ท่านก็เอาไปใช้แต่ว่าท่านรู้ว่าเป็น10 บาทปี41ผลิตไม่ถึง1ล้านเหรียญนะครับแทนที่ท่านจะเอาไปใช้10 บาทเก็บไว้ดีกว่านะครับเอาแบงค์20ไปใช้ดีกว่าเหรียญเนี่ยเก็บใส่ซองแบบนี้ไว้เลยนะครับไม่ขายก็คือไม่เป็นไรนะครับแต่อยากให้เก็บเนี่ย หาซองใส่ไว้เลย41 41 44นะครับ 43 เจอเก็บเลยนะครับ42เจอเก็บเลยนะครับเป็นเงินออม53เนี่ยเจอก็เก็บเลยนะครับ34เนี่ยเจอก็เก็บเลยนะครับไม่ต้องเอาไปใช้นะครับเหมือนท่านจะซื้อของ จะซื้ออะไรกินล้วงตังออกมาเป็นเหรียญ10แบบเนี้ย เก็บเลยไม่ต้องเอาไปใช้นะครับเก็บเป็นเงินออมก็ได้นะครับแต่ว่ามันมีกำไรมากกว่าเงินออมอีกนะครับถ้าเกิดว่าท่านเก็บเหรียญ10 บาทปี41 1เหรียญนะครับ จาก10 บาท ขายได้90นะครับอันนี้คือขั้นต่ำสุดแล้วผมไม่เปรียบเทียบกับช่องอื่นนะครับช่องอื่นอาจจะซื้อ100นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ อธิบายให้เห็นภาพนะครับ10 บาทกำไร80กำไร70นะครับ ท่านคิดว่าคุ้มไหม นะครับถ้าท่านมีสัก10เหรียญ ถ้าท่านมีสัก100เหรียญนะครับคือเก็บดีกว่านะครับถ้าเกิดว่า41มันหายากโอ้ย41หายากนะครับหาปีที่มันลดมาหน่อยก็ได้นะครับ42เนี่ย44 43เนี่ยพบเจอบ่อยนะครับแนะนำให้เก็บนะครับใครที่ คิดว่าโอ้ยกำไรแค่เหรียญละ5 บาท ใช้ไปเถอะนะครับไม่รู้เมื่อไหร่ได้ขายท่านคิดแบบนั้นมัน ผมก็ไปห้ามความคิดท่านไม่ได้นะครับอันนี้ถือว่าผมแนะนำแล้วกันนะครับแนะนำให้เก็บดีกว่าใช้แต่ว่า <coughs> ต้องเก็บปีพศที่ ตลาดต้องการนะครับเราจำเป็นเราขายได้นะครับอันนี้ก็คือฝากไว้นิดนึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับเนื้อหาอาจจะไม่ค่อยได้เข้มข้นนะครับแต่ก็คือ สาระสำคัญก็คือติดต่อได้ส่งมาขายจริงนะครับสำหรับท่านที่ส่งไลน์มาแล้วยังไม่ได้ตอบกลับยังติดต่อไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไม่มีทีมงานจริงๆผมทยอยตอบกลับนะครับก็คือ ผมซื้อนะครับผมซื้อถ้าเป็นเหรียญที่ผมรับซื้อก็คือผมซื้อมีการส่งมาขายจริงติดต่อได้จริงนะครับใครที่บอกว่าคุยอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ ความคิดของท่านนะครับผมก็ห้ามความคิดของท่านไม่ได้ท่านไม่มีเหรียญ ท่านไม่มีเหรียญจะส่งมาขายท่านก็คิดว่าก็ต้องบอกว่าผมคุยอย่างเดียวส่วนท่านที่ส่งมาขายเหมือนตรงเนี้ย ก็จะรู้ว่าผมซื้อจริงติดต่อได้นะครับอันนี้ก็คือจะมองกันคนละมุมนะครับคนที่ส่งมาขายก็มองอีกมุมหนึ่ง คนที่ ไม่มีเหรียญส่งมาแล้วไม่ตรงตามที่ช่องรับซื้อก็จะมองอีกมุมหนึ่งว่า ซื้อไม่จริงนะครับแต่ท่านไม่ได้มองตัวท่านเองว่ามีเหรียญหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเหรียญที่หาง่าย ผมก็ ซื้อไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับเหรียญที่ผมไม่ได้ทำคลิปช่องอื่นทำคลิปผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมไปโอนเงินก่อนนะครับเดี๋ยวไปคิดอีกเล็กน้อยแล้วก็โอนเงินนะครับน่าจะไม่เกิน3 ทุ่มนะครับนี่นะครับถ้าเกิดว่า ได้ดูคลิปนี้คือต้องขออภัยด้วยนะครับโอนช้าอีกแล้วนะครับแต่ว่าติดภารกิจจริงๆนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ SaranromCoinChannel คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ